ในตอนนี้นะคะเราจะมาดูไม้ชนิดที่สามนะคะนั่นก็คือไม้ยางพารานั่นเองนะคะบ้านเรามีพื้นที่ยางพาราเยอะมากเลยนะแล้วก็เป็นผู้ส่งออกลำดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะคะไม่ใช่ของประเทศไทยของโลกเลยนะคะในกลุ่มของน้ำยางแล้วก็ผลิตภัณฑ์ยาง ไม้ยางพารานะคะ จะมีอายุรอบตัดฟันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ปี เราจะตัดก็ต่อเมื่อผลผลิตของน้ำยางเนี่ยมันเริ่มลดลงนะคะก็กรีดยางไปเลยเราจะเริ่มเกิดปีเอ่อเปิดกรีดนะคะเมื่ออายุไม้เนี่ยเจ็ดปีแล้วก็กรีดไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ที่ปริมาณน้ำยางมันลดลงนะคะก็อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยก็ถึงเวลาที่จะต้องตัดไม้ทิ้งนะคะแล้วก็รื้อแปลงปลูกใหม่เพื่อที่จะได้ผลผลิตรอบใหม่นะคะไม้ยางสมัยก่อนก็จะปลูกมากในภาคใต้กับภาคตะวันออกนะแต่ตอนนี้ก็คือไปทุกภูมิภาคของประเทศไทยแล้วนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยไม้จะมีขนาดค่อนข้างโตเลยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะคะความสูงก็แล้วแต่สายพันธุ์ว่าเอาสายพันธุ์อะไรมาปลูกบางสายพันธุ์สูงบางสายพันธุ์เตี้ยแต่กิ่งต่ำใบเยอะก็แล้วแต่นะคะการซื้อขายไม้ยางพาราค่ะจะเหมือนกับไม้ยูคาลิปตัสก็คือเราซื้อขายในหน่วยของน้ำหนักนะคะแต่ราคาอันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ยูโรต่อต่อตันนะต่อตันนะคะ การตัดไม้จะใช้เป็นตัดหมดนะคะ clear cut เหมือนยูคาลิปตัสเลยนะคะแล้วก็รื้อแปลงต้องถอนตอมาด้วยถ้าไม่ถอนตอเคลียร์พื้นที่ออกมาเผานะคะก็จะใช้การส่วนใหญ่เขาใช้ยาฆ่าตอนะคะคือป้ายยาไปบนตอทำให้ตอมันผุย่อยสลายลงไปเองนะคะ ไม้ของยางพาราเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกับไม้ยูคาลิปตัสนะคะยางพาราเนี่ยเอาไปทำเป็นไม้แปรรูปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้โต๊ะเก้าอี้ไม้ยางพารานะคะสีจะออกอ่อนๆนวลๆหน่อย ลูกค้าฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยจะชอบนะคะไปทำเป็นไม้ปาเก้นะคะไม้พื้น เอ่อนำไปทำเป็นเครื่องของเล่นของเล่นที่ทำจากไม้ของเด็กๆอะเนาะหลายๆอย่างเนี่ยทำจากไม้ยางพาราทั้งสิ้นนะคะไปเป็นส่วนประกอบของ particle board นะคะ เอ็ม ดี เอฟ plywood ได้หมดเลยนะ การทำไม้ของยางพารานะคะก็จะทำคล้ายๆกับ ไม้ยูคาลิปตัสนั่นก็คือทำเป็นไม้สั้นนั่นเองนะแต่ว่าเครื่องมือที่ใช้เนี่ยจะต่างกันนะคะหลักๆก็จะล้มไม้ด้วยลวดโซ่ยนต์แล้วก็มีการใช้รถ ตีนตะขาบนะคะที่มีการดัดแปลงเนี่ยดันต้นไม้ให้ล้มแบบถอนรากถอนโคนเลยหรือจะใช้เป็นรถแบ็คโฮก็ได้นะคะพอไม้ล้มลงมาแล้วก็จะมีการลิดกิ่งตัดทอนเป็นท่อนสั้นในพื้นที่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ยกไม้ขึ้นรถในพื้นที่เช่นเดียวกัน เมื่อไม้เต็มรถบรรทุกนะคะก็จะ ขนส่งไปสู่โรงงานโดยตรงนะขั้นตอนท้ายๆเนี่ยจะเหมือนกับไม้ยูคานะคะ นี่มาดูแบบแรกเลยค่ะ การล้มไม้ถ้าไม่ใช้เลื่อยโซ่ยนต์ทำยังไงนะคะ เราจะมีเป็นรถตีนตะขาบด้านล่างเราจะเห็นนะ แล้วเขาก็จะต่อเหล็กเสริมเหล็กมานะคะ ให้เป็นแง่งเพื่อใช้ในการดันต้นไม้ ดันดันดันจนกระทั่ง ตอรากมันหลุดออกมาจากดินนะคะ เวลาล้มลงมาก็แบบนี้เลยนะ ถอนรากถอนโคนเหมือนภาพด้านบนนะคะ หรืออีกแบบหนึ่งค่ะ เราก็จะใช้เป็นอันนี้เป็นรูปภาพของตัวรถดัดแปลงนะคะ ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ รถแบ็คโฮ รถแบ็คโฮเนี่ยเขาจะเอาบุ้งกี่นะคะ บุ้งกี่เนี่ยไปซุยดินก่อน ขุดดินบริเวณรอบๆโคนต้น ให้ดินเนี่ยมีความร่วนซุยนะคะ ให้ระบบรากมันเริ่มโปร่ง จากนั้นเนี่ยมันก็จะใช้บุ้งกี่นี่แหละค่ะ ดันไม้ ดันไปข้างหน้า ดันไปข้างหน้า แล้วก็ให้ตอรากของมันเนี่ยหลุดขึ้นมาเช่นเดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์มีคลิปวิดีโอให้ดูนะ อ่านี่คือคลิปวิดีโอนะคะ ขั้นแรกเนี่ยเขาจะขุดก่อน ขุดพื้นที่รอบๆโคนต้นนะคะ เสร็จแล้วก็เอาบุ้งกี่นะ ดันต้นไม้เลยนะคะ ดันให้ไม้ล้ม ไม้ก็จะล้มไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วมือเลื่อย คนที่ถือเลื่อยก็จะเข้ามาทำหน้าที่ตัดตอรากออกนะคะ ตัดทอนเป็นท่อนสั้นๆ ทุกๆเมตร เมตรห้าสิบ สองเมตร แล้วแต่ความยาวที่โรงงานต้องการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการตัดทอนนะ เราก็จะเห็นว่าตอรากออกมาด้วย ส่วนใหญ่ที่เขานิยมทำก็คือเอาตอรากที่เหลือนะคะ บางที่เนี่ยเขารับซื้อเพื่อไปทำเป็นกลุ่มของพลังงาน แต่ว่าราคาเนี่ยยังไม่ค่อยจูงใจนะคะ หมดไปกับค่าขนส่งซะมากกว่า ราคาที่ได้มาเนี่ยยังไม่คุ้มค่าขนส่งเลยนะคะ คนก็เลยไม่ค่อยนำไปจำหน่ายสักเท่าไหร่หนึ่ง ถ้ามันอยู่ไกลจากโรงงานมากนักนะ สิ่งที่เขาทำก็คือจุดไฟเผาทิ้งในแปลงเลยนะคะ เพื่อเป็นการกำจัด ขยะที่เหลือจากแปลงนะคะ การทอนไม้ก็ใช้เลื่อยโซ่ยนต์นะคะ เราจะเห็นว่าไม่มีอุปกรณ์ป้องกันใดๆนะ มีความเสี่ยงนะคะ เลื่อยก็ไม่มีเบรกต่างหากเนาะ ยิ่งเสี่ยงคูณสองเข้าไปเลยนะคะ ตัดทอนลิกกิ่งนะคะ โดยใช้เลื่อยโซ่ยนต์ปกติค่ะ ตัดทอนเป็นท่อนสั้น แล้วก็ใช้แรงงานคนนะคะ ในการวางรวมกองไว้ เป็นกองเล็กๆนะคะ วางรวมกอง แล้วก็จะมีรถเหมือนเดิมค่ะ แทรกเตอร์ดัดแปลงนะคะ ใส่แขนคีบ แต่ตัวนี้จะต่างจากที่อื่นนะคะ ที่อื่นเนี่ยจะเป็นแขนคีบแบบ fix ตายตัวเลย ไม่สามารถหมุนได้นะคะ มันจะอยู่อย่างนี้เลย เวลาที่จะเดินหน้าเข้าออกเนี่ย ต้องอาศัยเทคนิคการขับรถในการเคลื่อนที่เอานะคะ แต่ตัวเนี้ยมันจะมีโรเตอร์ในการหมุน หมุนได้ สามารถปรับองศา ของท่อนไม้ได้นะคะ นี่ก็เป็นข้อดีทำให้ช่วยประหยัด ประหยัดในเรื่องของเวลาแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็คีบไม้ขึ้นรถค่ะ ก็ใช้เจ้ารถ เอ่อแบ็คโฮนะคะ อีกคันหนึ่งใช้คีบไม้ คีบตอรากก็ได้นะคะ อันนี้กรณีที่เขาเอาตอไม้ไปขายนะคะ หรือจะขนส่งด้วย รถกระบะก็ได้ภาคใต้เห็นบ่อยนะเป็นกระบะที่แบบว่าไปเพิ่มแหนบนะคะดัดแปลงโครงบรรทุกให้ได้ สองถึงสาม ตันเนาะซึ่งมันเกิน limit ของรถนะคะแต่ก็เห็นบ่อยครั้งเนาะหรือจะเป็นรถบรรทุกสิบล้อทั่วไปนะคะ นี่ไปดูไม้อีกหนึ่งชนิดค่ะอันนี้เสริมให้เป็นกลุ่มของไม้โกงกาง ไม้ป่าโกงกางโกงกางเนี่ยเขาไปทำเป็นถ่านเป็นหลักเลยนะคะหลักๆก็คือเป็นถ่านที่ให้พลังงานความร้อนสูงคนนิยมใช้แล้วก็ราคาดี การทำถ่านเนี่ยเขาจะส่งออกนะคะมีทั้งใช้ในประเทศแล้วก็ส่งออกไปกลุ่มตะวันออกกลางเกาหลีญี่ปุ่นกลุ่มประเทศที่ชอบพวกปิ้งย่างเนาะ การล้มไม้นะคะป่าโกงกางเนี่ยอันนี้คือต้นโกงกางเลยนะคะการจะทำไม้ได้ต้องอาศัยฤดู น้ำขึ้นน้ำลงต้องดูวันวันไหนน้ำลงนะคะวันไหนน้ำขึ้นก็อยากเข้าไปทำงานนะ วิธีการของเขาจะต่างจากอันอื่นนะคะเพราะเนื่องจากว่าโกงกางเนี่ยมีรากค้ำยันรากค้ำยันก็คือรากที่มันโยงระยงระยางอย่างนี้นะเขาต้องทำการตัดรากค้ำยันออกก่อนนะคะแล้วให้เหลือรากค้ำยันอยู่ สองถึงสาม รากเพื่อช่วยบังคับทิศทางในการล้มไม้นะคะ พอได้ทิศทางที่ไม้จะล้มเขาก็ตัดต้นเลยนะคะตัดต้นลงมา แล้วก็ตัดทอนเป็นท่อนสั้นแล้วใช้คนแบกนะคะแบกมาทำอะไรนะคะแบกมารวมกองแล้วก็ปอกเปลือกนะคะเขาจะเอาไม้ไปทำถ่านเขาต้องปอกเปลือกก่อนโดยเขาจะมีไม้หนึ่งอันคล้ายๆสากแต่ไม่ใช่สากนะเป็นแบนๆเขาทำหน้าที่ทุบๆๆๆเพื่อให้เปลือกมันร่อนออกนะคะวิธีนี้ต้องรีบทำตอนที่ไม้ยังมีความสดอยู่เพื่อที่เปลือกของมันเนี่ยจะได้ร่อนออกได้ง่ายถ้าเมื่อไหร่เราปล่อยให้ไม้แห้งนะคะเปลือกนี้มันจะแข็งแห้งเกาะติดเลยมันจะออกยากนะคะ ปอกเปลือกเสร็จก็รวมกองนะคะให้สวยงามการขนส่งจะส่งไม้นี้ออกไปได้รถไม่สามารถเข้าป่าชายเลนได้สิ่งที่จะขนส่งได้ก็คือเรือนะคะ เรือก็ต้องดูวันอีกเช่นเดียวกันต้องดูวันที่น้ำขึ้นถึงจะเรือเข้ามาได้แล้วก็ลำเลียงไม้ออกไปนะคะจุดที่วางกองไม้ตรงนี้จะอยู่ใกล้บริเวณลำน้ำแหล่งน้ำที่น้ำเข้าถึงนะเพื่อที่จะได้ขนส่งได้ง่ายนะคะ ไปดูการทำไม้หนึ่งประเภทค่ะนี่เป็นการทำไม้พื้นที่เอ่อในภาคเหนือสูงชันเนาะเป็นไม้ชนิดอื่นๆนะคะอันนี้เป็นป่าฟื้นฟูเป็นพวกของไม้การบูนจันทองเทศนะคะ ล้มไม้ก็ใช้เลื่อยโซ่ยนต์ปกตินะคะตัดทอนนะชักลากใช้แรงงานคนนะคะในการลากในการแบกมีการเอาหมอนมาช่วยรองรับน้ำหนักด้วยไม่ให้ไม้กดทับนะ มีเรื่องของการใช้ลาใช้ล่อนะคะในการลากไม้แต่จะเป็นไม้ท่อนสั้นนะคะไม่เหมือนช้างช้างจะลากไม้ท่อนใหญ่นะคะแต่ลาล่อเนี่ยจะเป็นการลากไม้ท่อนสั้นแล้วก็ใส่ตัวที่เป็นอาร์มเนาะแบกไปข้างหลังนะคะแล้วก็มีการขนส่งอีกอย่างนึงค่ะเราเรียกเป็นการขนส่งด้วยระบบรางหรือว่าล็อกชุดนะอันนี้ก็เลียนแบบมาจากต่างประเทศนะคะใช้ท่อประปาท่อ พี อี เนี่ยมาผ่าครึ่งแล้วก็ร้อยต่อกันด้วยโซ่หรือด้วยลวดก็ได้นะคะแล้วก็ขึงวางแนวให้เรียบร้อย การขนส่งอันนี้ก็มีข้อดีก็คือว่าคนปกติเนี่ยคนต้องลากไม้เดินลงเขามาข้างล่าง แล้วก็เดินกลับขึ้นไปเพื่อไปเอาไม้ก็เดินขึ้นเดินลง คนจะต้องเดินหลายรอบ แต่วิธีการนี้ก็คือคนอยู่ด้านบนกับด้านล่างคนละคนนะคะ คนข้างบนส่งไม้ไม้ก็ไหลมาตามรางนะคะ แต่นี้จะต้องเป็นพื้นที่สูงชันนะคะ หรืออย่างน้อยมี slope เพราะไม้จะต้องอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลกไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำค่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปกันนะ ขออภัยขออภัยนะคะ แล้วก็จะเห็นคนอยู่กลุ่มหนึ่งด้านบนนะคะคอยหย่อนไม้ลงจากราง
ถ้ามัน วนนิดหน่อย ด่างหน่อย
ไม้ก็จะไหลลงไป แล้วก็จะมีทีมหนึ่งอยู่ด้านล่างคอยรับไม้นะคะ
ยังไม่ได้หย่อนหน่อย เออสามสิบห้า โอ
แต่นี้ต้องระวังถ้ามันระยะทางไกลมากๆหรือพื้นที่สูงชันมากเนี่ย
้ สามสิบห้าบ่
มันอาจจะ เกิดแรงกระแทกแล้วก็มีอันตรายนะคะเพราะว่ามีอาศัยแรงโน้มถ่วงเนาะเพราะฉะนั้นไม้ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยบางทีต้องหาตัวอะไรมาบล็อก เช่น ยางล้อรถยนต์นะคะ มาบล็อกไว้ ไม่ให้มันพุ่งกระจายไปกระแทกหรือไปโดนคนอื่น ข้อเสียของมันคือถ้าเมื่อไหร่ไม้ท่อนใหญ่กว่ารางนะคะ ก็จะเกิดการติดขัดเหมือนในภาพซ้ายมือนะเกิดการติดขัดก็ต้องมีการช่วยกันขยับนิดหน่อยนะคะ คนงานชอบมากเลย เพราะว่าเขาไม่ต้องเดินเยอะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน แล้วผลกระทบก็จะไม่มี เพราะว่า ไม่ได้เดินขึ้นเดินลง ไม้อยู่บนรางตลอดนะคะ ก็จะไม่เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม ทีนี้ในบ้านเราเท่าที่เราสังเกตนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้แรงงานคนเป็นหลัก มีส่วนน้อยมากๆที่ใช้เครื่องจักรกลนะคะ และเครื่องจักรกลนั้นเนี่ยจะใช้กับกลุ่มบริษัทใหญ่ที่มีกำลังทรัพย์ในการลงทุนนะคะ ส่วนใหญ่แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเป็นแรงงานคนเป็นหลัก เพราะบ้านเราแรงงานยังมีราคาถูกอยู่เมื่อเทียบกับต่างประเทศนะคะ แล้วก็การลงทุนเครื่องจักรกลแต่ละครั้งเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก การจะถ้าเครื่องจักรกลเสีย เราอาจจะซ่อมเองไม่ได้นะคะ ต้องรอคนจากต่างประเทศเข้ามาซ่อมให้ หรือต้องรอสั่งออเดอร์ ละไหล่เป็นเวลานานนะคะ กว่าอะไหล่จะมาเนี่ยก็ใช้เวลานะคะ ก็เลยทำให้ปัจจุบันเนี่ยยังคงใช้ แรงงานคนมากขึ้น เอ้ยแรงงานคนเยอะอยู่นะคะ แล้วกิจกรรมทางด้านป่าไม้โดยเฉพาะการตัดไม้เนี่ยมันติดเป็นภาพลบไปแล้ว โดยบุคคลทั่วไปจะมองว่าเอ๊ะพวกนี้เป็นพวกตัดไม้ทำลายป่านะคะ การจะลงทุนพัฒนาอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะถูกมองไปในแง่ลบ คนก็ไม่อยากจะมาลงทุนตรงนี้ ไม่อยากทำให้การทำการศึกษานะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นยังเป็นภาพลบอยู่ แต่ในขณะที่ต่างประเทศเนี่ยเขาทำไม้เป็นล่ำเป็นสันเลย เป็นธุรกิจที่ส่งออก จี ดี พี ลำดับต้นๆของประเทศนะคะ เขามีการบริหารจัดการตัดไม้อย่างไรให้มีไม้ใช้ได้อย่างยั่งยืน ไม้ไม่หมดนะคะ มีการปลูกทดแทน มีการบริหารจัดการที่ดี อาจารย์อยากจะเห็นภาพนั้นของบ้านเราในอนาคตเนาะ ที่คนเปลี่ยนทัศนคตินะคะ มันก็คือธุรกิจอย่างหนึ่ง แต่ธุรกิจทำยังไงจะให้อยู่รอดต่อไปได้ ทั้งในเชิงของเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมต้องอยู่ด้วยกันได้นะคะ อย่างยั่งยืน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใช้บ้านเราเนี่ยเราเรียกว่าเป็น appropriate technology นะคะ จะ low ก็ไม่ low จะ high tech ก็ไม่ high tech มันอยู่กลางๆ มันเป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสม เหมาะสมกับอะไรนะคะ เหมาะสมกับบริบทของท้องที่ เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจสังคม ใช้แล้วนะคะ เกิดการจ้างงานให้กับชุมชน เป็นอุปกรณ์ที่ไม่ไฮเทคมากนัก แต่ว่าคนในชุมชนสามารถซ่อมบำรุงดูแลรักษาเองได้นะคะ เหมาะกับสภาพทั่วๆไป อันนี้เราเลยเรียกว่าเป็น appropriate technology นะคะ เพราะนั้นอาจารย์ขอจบ part ในเรื่องของการทำไม้ในประเทศไทยไว้เพียงเท่านี้นะคะ